ครับวันนี้มา สวนเกษตร อินทรีย์บ้านหนองขอนครับตำบลกันทารมอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ หลังจากห่างหายการลงคลิปไปนานนะครับ มาดูการ ปลูกพืชต่างๆครับ ครับมาจังหวะพอดีครับการกำลัง สร้างโดม โดย ประชาชนชุมชนหนองขอนร่วมด้วยช่วยกัน ครับ สวนเกษตรอินทรีย์บ้านหนองขอนนี้มีพื้นที่ประมาณห้าไร่ ฝั่ง ทิศตะวันตกติดกับบ้านกะโลง ฝั่งทิศใต้ บ้านหนองขอน ฝั่งทิศตะวันออก ติดโรงเรียนบ้านหนองขอนกะโลง แล้วก็ฝั่งทิศเหนือครับเป็นสระน้ำ กว้างครับเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ไร่ ครับแล้วก็แบ่งเป็นแปลงครับ แปลง ละ สี่คูณสิบ เมตร มีสมาชิกทั้งหมดประมาณ ห้าหกสิบคนแล้วแต่ การเพาะปลูกของแต่ละสมาชิกว่าเขาปลูกอะไรบ้างครับ ตอนนี้เขากำลังเริ่มลง พืชผักอยู่ เห็นหลังคา ฝั่งสีเขียวๆนี้กำลัง ทำโดมกันอยู่ครับ สมาชิกแต่ละคนก็มีปลูกผักหลากหลายชนิดไม่ว่าเผือก ขิงข่าตะไคร้ ใบมะกรูดมีทุกอย่างครับแล้วก็แซมด้วยต้นยืนไม้ยืนต้น เพื่อเป็นร่มเงาเวลาฤดูแล้ง จะได้ร่มเย็นบ้างครับ ครับกำลังสวยเลยกำลังขึ้นครับผัก วันนี้เครือข่ายภาคีทางสวนเกษตรอินทรีย์บ้านโนไทยก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกัน มุงหลังคาครับ มาก็เกือบเสร็จแล้ว วันนี้น่าจะเสร็จ ครับ ก็มี พื้นที่สำหรับการเดิน ฝั่งริมน้ำครับทิศเหนือ น้ำเนื้อที่กว้างใหญ่ครับ อากาศร่มรื่นดี ฝั่งนี้ก็เดินไปฝั่งโรงเรียนไว้ได้นะครับ เป็นชุมชนรอบข้างครับ ชุมชนบ้านหนองขอน ครับอันนี้ภาคบ่ายหลังจากทานข้าวเสร็จก็ กำลังเริ่ม มุงกันต่อ พืชสวยเลยครับ สถานที่รองรับของ ผัก ปลอดสารนี้ก็ จำหน่ายให้โรงพยาบาลกระสังนะครับ มีตลาดวันพฤหัส ตลาดสีเขียวเขาจะไปขายแล้วก็ตลาด โรบินสัน ที่จังหวัดบุรีรัมย์รองรับอยู่ ครับ เนื้อที่ห้าไร่แต่ละคนก็ปลูก ผักหลากหลายชนิด แล้วก็ ปลูกไว้ที่บ้านด้วยครับรองรับเป็นสมาชิก เครือข่ายภาคีของ สวนเกษตรหนองขอนนี่ก็มีหลายที่ครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลกระสัง วิทยาลัย ราชภัฏบุรีรัมย์ มอเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ และอื่นๆอีกมากมายครับ การทำโดมนี้ก็ น่าจะไว้การอบรม การเรียนรู้ ของเครือข่ายภาคีมา อบรม ครับใกล้เสร็จเหลือพื้นเหลืออะไรอีกครับ นี่ทำประมาณเดือนกว่าแล้วครับเดือนกว่าก็ได้นะ วันนี้มีแม่บ้านมา ทำอาหารให้ทานด้วย วันนี้อบต.ฝั่งบ้านอโณทัยก็มาครับ มาช่วยดู นี่คนนี้แหละครับ เชื่อมหลังคาเชื่อม โครงอะไรต่างๆมาช่วยครับ พาลูกน้องมาสิบกว่าคน ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็ได้มุง สวัสดีเออพี่ใหญ่
ครับ
ว่า คิดยังไงครับการทำโดมในสวนเกษตรเนี่ย
อ๋อก็เพื่อเป็น ที่พักพิงของ สมาชิกที่พัก ในอนาคตอาจจะทำเป็นศูนย์ ที่เป็นศูนย์เรียนรู้ของศูนย์เกษตรตรงนี้ แล้วก็ เป็นที่พักผ่อนของสมาชิกด้วยตรงนี้
อ่าสมาชิกมีกี่คนครับในสวนเกษตรแห่งนี้
มีสี่สี่สิบห้าคน
สี่อ๋อสี่สิบห้าคนครับสมาชิกก็แบ่งแปลงเป็นล็อกๆให้ให้ปลูก
แบ่ง
เนาะ
แบ่งแปลงก็คือกว้างกว้างห้าเมตรยาวสิบเอ็ดเมตร
อ๋อยาวสิบเอ็ดเมตร
แต่ละแต่ละเจ้าแต่ละคน
เครือข่ายภาคีของของสวนเกษตรนี้มีที่ไหนบ้างครับ ที่ที่คอยช่วยเหลือสนับสนุน
ก็
อะไรต่างๆครับ
จะมีหลักๆก็คือจาก เกษตรเนี่ยที่คอยให้การแนะนำแต่การทำผักปลอดสารทำยังไงจะมีการทำ
อ่า
น้ำหมักการทำไอ การทำผักที่ปลอดสารแล้วก็จะมีหน่วยงานของปช
อ่า
คอยมาดูแลมาช่วย มีสองสามหน่วยงานหน่วยงานเกษตรแล้วก็
ของโรงพยาบาลกระสังมาด้วยใช่ไหมครับ
เกษตร โรงโรงพยาบาลกระสังก็คือเป็นแม่
แม่แม่ค้าใหญ่
ค่ะครับเป็นแม่
อ่าเป็นผู้สนับสนุนหลักเนาะ
ใช่ใช่
และทางราชภัฏทางมอเกษตรและเทคโนโลยีของบุรีรัมย์นี่
ก็ก็มีมา
มี มีมีมาด้วยนะครับ
มีมาด้วย
ครับ อ๋อ
ก็คือทุกหน่วยงานแหละก็คือก็
นี่ อ๋อ
อ่าให้ความสนใจ
ครับ
มาดู
ก็มีการเข้ามาอบรมแล้วก็การใช้สถานที่มาอบรม
ใช่ใช่
อ๋อที่สำหรับการใช้โดมนี้มันก็มีหลากหลายเนาะอันที่เป็นประโยชน์
ใช่
ต่อไปอนาคตผู้ใหญ่ จะทำยังไงครับ พอทำโดมเสร็จแล้วอนาคตนี้
ก็
ไว้
นะคำว่าอนาคตเนาะก็คือก็ต้องอ่าให้ชาวบ้านมา อาจจะมาใช้ประโยชน์ได้ในการประชุมการสัมมนาอะไรต่างๆก็คือ
อ่า อ่า ครับ
ก็คือมันมีสถานที่ที่พอจะใช้ได้ก็อาจจะเป็นการประชุม
อ่า รองรองรับรองรับ การเรียนรู้ของที่อื่นมาศึกษาดูงานด้วยไหมครับ
ได้ครับได้
ได้นะ
คือเอา
อ๋อไม่ไม่ว่า
มันมีสถานที่นี้แล้วก็คือสามารถที่จะ
อ่า
อ่ารองรับจากกลุ่มหน่วยงานอื่น
หน่วยงานอื่นๆใช่ไหม
หน่วยจะหรือสาขาของเราที่ที่เป็น
ครับ เครือเครือข่ายภาคี
กลุ่มภาเครือข่ายภาคีสวนผักไทยสมาชิกสวนเกษตรอินทรีย์ด้วยกันก็อาจจะ มีการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะอืมก็
ครับผม
ที่ อ่าตอนที่ยังไม่มีตอนใช้
อ่า
ใช้เป็น
เป็นเป็นเต็นท์หลังคาสมัยก่อนเนาะ
อ่าเต็นท์ เป็นเต็นท์ก็ยังก็จะมีเออ
เป็นเต็นท์หลังคาสมัยก่อนก็สีเขียวนั่นนะ
ก็ก็จะมีไอ้จาก จากไหนนอกจาก
จาก
จาก
ลำนางรองนะ
ลำเขื่อนลำนางรองแล้วก็จาก
อ่ามาจากตำบลลำนางรอง
และจากไอ้ บ้านค่าย
อ่า
บ้านค่ายชำนิเออก็คือเคยมาอยู่
อ่าออกเคยเคยมามีหน่วยงานเคยมาศึกษาดูงานแล้วหลาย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 ที่หลายหลายเจ้าแล้วเนาะ
หลาย ที่ ครับครับ
ครับ
แต่ตอนนั้นก็คือมันยังไม่มี ที่พัก
อ่าไม่ยังไม่มีหลังคายังไม่มีโดมเนาะมัน
ยังไม่มีที่พัก เออยังไม่มีที่ครับ
เป็นเต็นท์เล็กๆเนาะ
ใช่
เอ่อรองรับยังไม่ได้เยอะ
อืมแต่ตอนนี้ก็คือ
ครับ
ขนาดนี้ก็คือขนาด สิบคูณยี่สิบ ห้า เมตรก็คงจะรองรับความจุได้เป็นร้อยคนแหละอืม
ครับ และทางทางอโนนะครับเครือข่ายเอ่อที่ร่วมด้วยช่วยกันมาตลอดนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็
มาช่วยดีไหม
ครับก็ คอยดูแลกันตลอด
เนาะ
ครับดูแลกันตลอดใช่
ฝั่งฝั่งอโนนี่ก็มาคอยสนับสนุนกันเนาะ
ใช่ใช่ไปมา
ไปมาฝั่งอโนมีอะไรก็หนองคอนก็ไป
ครับไป
อ่า ฝั่งหนองคอนมีอะไรอโนก็มา
มาครับ
อ่า เครือข่ายเดียวกันอ๋อครับ
ใช่ใช่
ครับขอบคุณมากผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ
นี่ก็เป็นผู้ใหญ่สถาพรเนียมอ่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองขอนเนาะหมู่หมู่อะไรครับ
หมู่เจ็ดครับ
หมู่เจ็ด ตำบลกันทารมอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็ พี่น้องหรือสถานที่ราชการหน่วยงานใดต้องการมาศึกษาดูงาน เรียนรู้แลกเปลี่ยนหรือใช้สถานที่ฝึกอบรมใช่ไหม
ครับ
ครับ ก็มาได้ใช้ได้ครับ ครับ
รับได้
ถ้า มีเครือข่ายให้เลือกทั้งฝั่งสวนเกษตรบ้านอโนไทยก็ได้ฝั่งหนองขอนก็ได้ มีมีสถานที่ให้ให้ใช้ ก็ท้ายนี้ครับพี่น้องครับ วันนี้มามุงหลังคาช่วยฝั่งหนองขอนแล้วก็กำลังจะเสร็จครับ มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สอบถามได้ครับ
คุยชนานเฮ้ยวิมเซลไม่ให้ตรองพี่บายนี่บ้านพุทธบ้านมาหลอง
ขอบคุณและสวัสดีพี่น้อง คอยติดตามและให้กำลังใจตลอด
เรื่องเร่หนอ
สวัสดีครับ
ไม่รู้ไม่เธออ่านอย่างนาเกียร์หนอนี่เว้ย ต้มต้มเรา เออมื่อตาเออมื่อตามุ่นมาจองแม่มาโมเลยเด้อไม่บ้านบ้านมาลองเขาเนาะ ต้มเราเลย ว่า ไปไหนรู้ชื่อเรื่องเรื่องจับนอมเราไปวิ่งเรื่องบ้านบ้านมาปีปี